DSI ออกหมายเรียก 8 ผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ฟอกเงินสว รับทราบข้อหาฟอกเงินสัปดาห์นี้ สอบสวนเส้นเงิน สอบปากคำพยานกลุ่มจัดฮั้วพีชีโบเตอร์ และโพยฮั้ว 8 เดือน พบกลุ่มแรกส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายทางภาคใต้ ผู้สมัครสว และสวตัวจริง พฤติการชัดเจน เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน จากกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ได้ดำเนินการสอบสวนคดีพิเศษที่ 24/2568 กรณีการสมคบกันในความผิดฐานฟอกเงินของบุคคล หรือคณะบุคคลที่กระทำความผิดฐานอั้งยี่ตามมาตรา 209 แห่งประมวลกฎหมายอาญา และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือคดีอั้งยี่ฟอกเงินสว นานกว่า 8 เดือน นับแต่วันที่ 6 มีนาคม 2568 ซึ่งคณะกรรมการคดีพิเศษบอร์ดกคพมีมติให้รับเป็นคดีพิเศษ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปหลายร้อยคน มีการจัดทำเหตุการณ์จำลองทั้งสถานที่ใช้ในการเลือกสมาชิกสว และกระบวนการคัดเลือก พร้อมขอรับภาพเคลื่อนไหวจากกล้องวงจรปิดที่เกี่ยวข้อง ในวันเกิดเหตุจากหลายหน่วยงาน มีการตรวจสอบร่องรอยทางการเงินพบว่ามีความเชื่อมโยงกัน 1,200 คนจาก 45 จังหวัด อย่างไรก็ดีเพื่อพิสูจน์ทราบความสัมพันธ์ของกลุ่มขบวนการ จึงได้มีการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์ และจากข้อมูลการสืบสวน พบว่ายังมีผู้ช่วยสมาชิกสว และสมาชิกสวเกี่ยวข้องในพื้นที่ 45 จังหวัด เป็นเหตุให้คณะพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกพยานแก่อดีตผู้สมัครสมาชิกสวจำนวน 1,200 ราย เพื่อเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม และเนื่องด้วยคดีมีพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องค่อนข้างมาก อธิบดีจึงได้มอบหน่วยงานภายในสังกัด รวม 10 กองคดี ที่เป็นคณะพนักงานสอบสวน เร่งดำเนินการสอบสวนปากคำพยานทั้ง 1,200 คนให้แล้วเสร็จ อย่างไรก็ตามต่อมาพบว่าบางรายจังหวัดอาทิจังหวัดบุรีรัมย์พยานกลับไม่ให้ความร่วมมือเข้าพบพนักงานสอบสวน และยังมีข้อครหาจากพยานในจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดขอนแก่น ที่ทำหนังสือร้องเรียนมายังอธิบดีว่า ในการให้ถ้อยคำต่างๆ กับพนักงานสอบสวน พยานอ้างว่าถูกข่มขู่บังคับให้รับสารภาพ จนอธิบดีจึงได้สั่งการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าถ้อยคำให้การของพยานถือเป็นการให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนหรือไม่ เพราะครั้งแรกให้การอย่างหนึ่ง แต่มากลับคำให้การในตอนหลัง รวมถึงถูกข่มขู่บังคับรับสารภาพ เพื่อให้ถูกกันไว้เป็นพยานในคดีจริงหรือไม่ รายงานข่าวจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่า การสอบสวนคดีพิเศษที่ 24/2568 คดีอั้งยี่ฟอกเงินสว ซึ่งดำเนินมานานกว่า 8 เดือนนั้น ภายหลังจากที่คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ได้ทยอยสอบปากคำพยานกว่า 1,200 ราย ซึ่งก็มีส่วนน้อยที่ให้ความร่วมมือ ให้ปากคำให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ สารภาพ และให้การซากทอน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างให้การไม่เป็นประโยชน์ต่อคดี อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนไม่เพียงแต่ยึดในคำให้การของพยานเท่านั้น แต่ต้องสอบสวนพิจารณาประกอบกับพยานหลักฐานเรื่องเส้นทางการเงิน ที่เป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์ ซึ่งค่อนข้างมีความสลับซับซ้อน รวมถึงตรวจสอบพฤติกรรมสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างบุคคล โดยเฉพาะเหตุการณ์ช่วงก่อนมีการเลือกสว ระหว่างการจัดการเลือกสว และภายหลังการได้รับการเลือกให้เป็นสว กระทั่งพบว่ามีพยานหลักฐานเส้นทางการเงินชัดเจน และคำให้การซากทอนของพยานรายอื่น ที่บ่งบอกว่ามีกลุ่มคณะบุคคลทางภาคใต้ และเครือข่ายจำนวน 8 ราย มีพฤติการกระทำความผิดฟอกเงิน ซึ่งทั้ง 8 รายนี้ค่อนข้างเป็นตัวการหลักสำคัญ บางรายเป็นผู้สมัครสว บางรายเป็นสวตัวจริง โดยพนักงานสอบสวนนัดหมายให้ทั้งหมดทยอยเข้ารับทราบข้อหาฟอกเงิน ภายในสัปดาห์นี้ และสามารถให้การชี้แจงภายในวันดังกล่าว หรือแจ้งขอส่งเอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในวันอื่นก็ได้กรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยอีกว่า ส่วนกรณีที่มีพยานในจังหวัดขอนแก่นได้ทำบันทึกคำให้การเพิ่มเติมเป็นหนังสือ เพื่อกลับคำให้การถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยมีเนื้อหาสรุปได้ว่า เป็นพยานที่เคยมาให้การต่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษว่า มีการฮั้วการเลือกตั้งสมาชิกสว โดยมีบุคคลดังกล่าว และบุคคลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองแห่งหนึ่ง รวมทั้งให้การกับสถานที่ที่เกี่ยวข้องกล่าวหาว่า ได้สนับสนุนให้บุคคลต่างๆ ได้เป็นสมาชิกสว โดยมีการจัดทำโพยฮั้วการเลือกตั้งสมาชิกสว เพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสว เป็นไปโดยไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรม โดยบุคคลดังกล่าว ขอให้การเพิ่มเติมอ้างว่าคำให้การที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้นั้น เป็นการให้ถ้อยคำที่เกิดจากการข่มขู่นั้นตามขั้นตอนของ DSI ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครบถ้วน โดยจะไปนำเอาบันทึกถ้อยคำให้การครั้งแรกของพยานรายดังกล่าวมาเปรียบเทียบกับหนังสือร้องเรียนขอกลับคำให้การว่า มีส่วนใดส่วนหนึ่งผิดปกติอย่างไรบ้าง เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่พยานและต่อพนักงานสอบสวนผู้ทำหน้าที่สอบปากคำด้วย